คุณเคยไหม ที่รักเขามากมาย แต่เขาก็ทำร้ายคุณทุกครั้ง แต่คุณก็ยังรักเขา ยังยอมให้เขาทำร้าย ยอมลดคุณค่าตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรั้งเขา ร้องไห้จนแทบไม่มีน้ำตาจะไหลออกมา แต่ก็ยังรักเขา ยังรอให้เขาเห็นคุณค่าคุณ คุณไม่ได้เกิดมา เพื่อถูกใครทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณ ไม่ได้เกิดมาเพื่อรอรับเศษรักของใครค่ะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นคนที่ คู่ควรในรักแท้ เต็มหัวใจค่ะ การที่เราดึงดูดคนที่มาทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำอีก มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่อ่อนแอ ไม่มีเสน่ห์หรืออะไร มันเป็นสิ่งที่จิตใต้สำนึกเรา จดจำเหตุการณ์ความรู้สึกที่เรามีมาตั้งแต่เราจำความได้ เราอาจจะเกิดมากับครอบครัวที่พ่อแม่แยกกัน พ่อแม่ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งคนรอบข้าง เขาบอกว่า ผู้ชายก็อย่างนี้แหละ ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละ นะ เป็นอะไรที่ ให้ความตีความกับความรักที่ไม่ดีมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะ เราจึงดึงดูด เพราะว่าจิตใต้สำนึกเรา เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อป้องกันนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เรา เสียพลังงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอใคร อยู่ตรงหน้า เขารู้สึกเขาเป็นคนที่ดีแสนดี เราจะมองข้าม เราจะไม่รู้สึก เราจะไม่รู้สึกมีความเสน่หากับคนนั้น เพราะว่าเราเชื่อว่าความรักไม่ดี ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่น่ารักพอ นะคะ เราความเชื่อเราเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้โค้ชอยากจะบอกคุณว่า คุณไม่เป็นคน ไม่ใช่เกิดมาเพื่อ ด้อยค่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อรับ เศษรักจากใคร รักจริง รักที่แท้จริง รักที่ดี อบอุ่น ซื่อสัตย์ มันมีจริง เพียงแต่ว่าคุณต้องเปลี่ยนความเชื่อคุณใหม่นั่นเอง อะไรที่คุณเชื่อบ่อยๆ เชื่อซ้ำๆในอดีต มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นความเชื่อ มันเป็นสิ่งที่จิตใต้สำนึกของเราเก็บไว้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นกับความเชื่อของคุณ เปลี่ยนความเชื่อใหม่ เราก็จะได้รับรักที่ใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งสามีเก่า หรือแฟนเก่าของเรา อาจจะกลับมาหาเราใหม่ หยุดไล่ล่าหาคำตอบจากเขา เพราะมันไม่มีคำตอบในนั้น กลับมาถามตัวเองว่ารักแบบไหนที่ฉันต้องการ กลับมารักตัวเอง ชี้นิ้วว่ารักแบบไหนที่ฉันต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหล่อหลอมให้กลายเป็นคุณ ให้กลายเป็นชีวิตคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะสิ่งนี้โค้ชเคยทำมาแล้ว และมันได้ผลอย่างดียอดเยี่ยมค่ะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้กลับมารักตัวเองหรือเปลี่ยนพลังงานในตัวเองนะคะ โค้ชมี Audio Book นะคะ เป็นหนังสือเสียงที่จะทำให้คุณเรียนรู้ ทำให้คุณกลับมาเปลี่ยนพลังงานในจิตใจของคุณ ทำให้คุณได้รับรักที่คุณต้องการนะ ถ้าคุณจองวันนี้นะคะ หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้กลับมารักตัวเองให้เป็น จองเลยนะคะวันนี้ หรือโอนตังมาที่รายละเอียดนะคะ แล้วรายละเอียดที่ขึ้นไว้นะคะ แล้วก็หรือแอดไลน์ไปที่ at coach annie ค่ะ หรือว่าแท็กแชทไปที่ใน inbox ของ Facebook Page Coach Annie ค่ะ รีบๆนะคะ เพราะว่าราคาเราจะปรับขึ้นเรื่อยๆค่ะ โค้ช Annie ไปละค่ะ บ๊ายบาย